ไปขึ้นรถพ่อทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวไปเหยียบขี้เปอะโดนรถพ่อเบาะพ่อไม่มีผ้าเช็ดนะ มาอยู่นี่มาอยู่กับ TikTok เนี่ย เอาลูกมา อืม ดูเล่นขี้เปอะอะไรเกินเนาะ อืมขนยังฟานนี่เนาะถ้าเป็นฟานนี่จะ ก้อยกันละ เดี๋ยวเล็บขูดรถพ่อนะ กูเกิล ห้ามกัด ตายละ มาฉัน มันจะขับรถกลับบ้านเองหรือเปล่าวะเอาขับเลยไปเดี๋ยวพ่อจะนั่งกินเหล้าข้างหลังบ้าน เออหลังรถเนี่ยไป ขับไปเลย ขับเลยขับเลยกุญแจก็มีเนี่ยเอานี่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 ดูนี่ อันสตาร์ทรถเองอีก <laughs> ติ๊กตอกล่ะ อ่าลูกอ่ะนี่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 วันนี้พ่อมีกับข้าวมาให้ด้วย อร่อย ฝั่งโน้นก็เลี้ยงนก ราคาเป็นหมื่นฝั่งนี้ก็เลี้ยงหมา ราคาเป็นร้อย เลี้ยงนกราคาเป็นหมื่นกินไม่ถึงร้อยแต่เลี้ยงหมาราคาเป็นร้อยในกินหลายหมื่น อ้าว ลงมาแล้วลูก นอนเลยนอนรอก็ได้เอานอนรอเลย นอนจัดลาดเลยอ่ะ ดูดิ เล็บขูดรถพ่อหมดเลยก้า